เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกได้เพียงปลายนิ้ว เพียงแค่รู้และเข้าใจ KMITL MASTERCLASS The Legend กับผม สุพันธ์ ตั้งจิตกุศลมั่น อธิการบดีมหาวิทยาลัย ซี เอ็ม เค แอล ซี เอ็ม เค แอล เป็นความร่วมมือระหว่าง Carnegie Mellon มหาวิทยาลัยสุดยอดทางด้าน เอ ไอ ของโลกกับ คิงมงกุฎลาดกระบัง หรือสจล ผมซึ่งเป็นวิศวกรชีวการแพทย์หรือว่า Biomedical Engineer ได้ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในการช่วยในการวิจัยแก้ปัญหาหาวิธีการรักษาโรคหัวใจและโรคตับ นอกจากนี้ยังเอาซูเปอร์คอมพิวเตอร์บวกกับ เอ ไอ มาวิเคราะห์สภาพนะครับของผู้ป่วย และในอนาคตจะสร้างแฝดดิจิทัลให้กับคนไข้ของเราสามารถนำมาใช้กับที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซูเปอร์คอมพิวเตอร์และ เอ ไอ สามารถนำมาสร้างแฝดดิจิทัลหรือที่เรียกว่า digital twin ซึ่งเป็นโมเดลที่จะสามารถทำนายได้ว่าผู้ป่วยมีแนวโน้มที่จะป่วยเป็นโรคอะไรบ้างทำให้เราสามารถที่จะป้องกันได้ก่อนล่วงหน้านะครับ อันนี้คือ Future of Medicine ทำให้สามารถที่จะรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในอนาคตครับ ในวิชาการจัดการองค์กรดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์ ท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์สุดยอดเครื่องมือแห่งอนาคต ที่จะมาช่วยในการสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูงสุด สามารถลงทะเบียนได้ที่ klix dot k m i t l dot a c dot t h แล้วพบกันทุกคนนะครับ